โอเค เรามาถึงที่นี่ก็ ตอนกลางคืนแล้ว ดาว บนท้องฟ้าเยอะมาก เราจะมาแก้ปริศนาที่ นี่เรียกอะไร คายเยินสำรวจโบราณสถาน มา เราจะมาแก้ puzzle ที่นี่กัน สิ่งที่เรา ต้องการในที่นี่ก็คือ
Some kind of tunnel.
นั่น
I should take a look around.
แต่มันคงขึ้นไปเก็บง่ายๆคงไม่ได้อะ
I wonder what they used all these machines for. A crate.
อันนี้ต้องมีความหมายฮะ ที่นี่พร้อมจะพังตลอดเวลาเว้ย หินเห็นร่วงมาตลอดเลย อันนี้เราโดดขึ้นไปเอาเลยไม่ได้ โดดไม่ถึง
I'm surprised this thing works after all this time. Uh-oh, door's closing.
ผมเข้ามาแล้วทีหนึ่งเมื่อกี้นี้ แต่ยังแก้ puzzle ไม่เสร็จอะ
Okay, now,
เอาไปทำธุระก่อน
what to do with you?
ดึงไม่มาติดอะไรอ่ะ โอเค นี่ติดอะไรอะติดแรง
Well, the door's closed. So now I'm locked in. Let's hope there's a way out.
ดึงมันลงมา อึ๊บ นี่เราก็จะปีน เดินข้ามไปตรงนั้นได้เพื่อหยิบ คีย์การ์ดตรงนั้น แล้วก็น่าจะมาเปิดตรงนี้ เดี๋ยวด้านบนปีนไปไหนได้ผมยังไม่ได้ลองเลยเอาเหี้ยล่วง
Well, I can't expect everything to hold up in this place, I guess. How am I gonna get up there now?
โอเคปีนไปไม่ได้ละ เฮ้ยขอดิเอ้ยเกือบไปแล้ว
Oh, key module. I'll find a use for you.
ด้านบนไม่น่าจะปีนขึ้นไปได้ ตรงนั้นมันหักลงมาแล้ว
I think I have what I need to open this door. <sighs> There.
โอเค ฝาช่องลมนี้ทะลุไปฝั่งนู้นได้แน่นอน
What's in here? Oh.
โอเคในนี้ไม่มีอะไรนะ มีเว้ย
Huh. Looks like I'm back on the other side of the big door.
ต้องไอ้นี่แน่เลย ต้องเอาไอ้ รถไฟเมื่อกี้เนี่ย มาค้ำไว้แน่
Now's my chance.
แบบนี้ปะ เฮ้ยเลยมาแล้ว จับไว้ โอเค แบบนี้ปะ อยู่ไหม
Okay. That should keep the door open.
อยู่แล้ว เราต้องปีนจากด้านไหน ก็สูงพอ โอเค แล้วก็ไม่หักด้วย ที่นี่ไม่น่าจะมีอะไร
It's not hooking onto that. There.
อือฮึ แล้ว ยังไงต่อสิ ลงเหรอ ลงแล้วจะอยู่ตรงนี้พอดีใช่ไหม โอเคสำเร็จถ้าอย่างนั้น
Got another ornament.
โอเคสำเร็จแล้ว ได้แล้ว
What kind of lights this one will show?
ถ้าไปเก็บ green site ตรงนั้นได้
Better make a trip to see Stemmur.
ก็คงจะต้องลากรางรถไฟมา เพื่อเก็บ green site ตรงนี้ ลากเลยได้ไหมหรือต้องยกประตูก่อน น่าจะต้องยกประตูก่อน นะ
It's too far away.
มันไม่ได้ไกลเกินไป มันน่าจะดักประตู
Hurry to get to the other side.
โอเค เรียบร้อย นี่อะไรอ่ะ ที่นี่ก็น่าจะสำรวจครบแล้วล่ะ ไม่น่าจะมีอะไร ละมั้ง ไม่มีอะไรละ ปิดแล้ว โอเค เสร็จ ที่นี่น่าจะเรียบร้อย แล้วเราก็จะต้องไปที่อื่น เคลียร์แล้ว ถ้าเคลียร์แล้วมันสีเขียว ยังมีหลายที่อยู่นะ ไล่เคลียร์มาจาก ช่วงแรกของแมป อันนี้เคลียร์ไปแล้ว สีฟ้านี่ยัง
I gotta find a way to reach the relic, but how?